พาคุณผู้ชมไปดูงานหนึ่งค่ะ เขาชื่องานว่าหล๊บใต้หรอยจังฮู้ค่ะในงานนี้นะคะ
ค่ะ
เขามีเมนูสตรีทฟู้ดกว่าร้อยเมนู มาเสิร์ฟให้คุณทุกคนนะคะ ที่ไปร่วมงานตั้งแต่วันที่ หก ไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาได้ร่วมกันกับบริษัท Mobster จำกัดค่ะ จัดงานหล๊บใต้หรอยจังฮู้ค่ะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับผลักดันให้งานนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม เป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรม ส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร ซึ่งก็เป็นอาหารท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ที่มีความพร้อมในเรื่องของการจัดกิจกรรม จัด festival หรือว่าจะเป็น event marketing on ground ค่ะ เพื่อที่จะเสนอขายสินค้าขายบริการต่างๆ จากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว โดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานะคะ นายอำเภอหาดใหญ่มาเป็นประธานในการเปิด แล้วก็มีนางนงเยาจิรันดรค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานหาดใหญ่นะคะ นายปรีดีดำรงกิจ ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมาเข้าร่วมค่ะ
สำหรับภายในงานนะคะก็มีการแสดงวัฒนธรรมพร้อมกิจกรรมดนตรีจากศิลปิน มีโซนอาหารท้องถิ่นภาคใต้ค่ะและโซนอาหารเด่นภาคใต้ค่ะรวมถึงมีการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ในการแสดงมโนราแบบดั้งเดิมโดยคณะเต่าเพชรส่งเสริมศิลป์และวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนะคะพบกับศิลปินชื่อดังชาวปากใต้อย่างวงธรรมรินทร์และการรวมกับเรื่องของเมนูกว่าร้อยเมนูค่ะเสิร์ฟให้ทุกคนนะคะเสิร์ฟให้ถึงที่เลยทีเดียวค่ะและเพลิดเพลินไปกับการถ่ายรูปเช็คอินกับแลนด์มาร์คใหม่ค่ะโดยสามารถมาร่วมกินฟินช็อปและสัมผัสประสบการณ์รูปแบบใหม่ก็ได้ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบ มีนาคมนี้นะคะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ